สบายดีพี่น้องเบิดผู้ทุกคนเบิดสมองสบอนนะจ๊ะเด้อ ให้แพ่ว่ามาพามาเข้าสวนนี่แหละจ้ะ เข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่านี่ล่ะ สิพามาเบิ่งหยังบ่ตี แทนแทนแทนเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่คะ นกกำลังจ่อไปแล้วจ้ะสุก มาตัดกล้วยแล้วจ้ะเนาะมาตัดกล้วย แม่อันนกจ่อไปกินแล้ว อืม จ่อไปกินแล้วจ่อไปกินแล้ว พี่ละไปหา อันสิไปลุยบ้าน ยูทูบเบอร์นะจ๊ะนะ สิไปลุยบ้านยูทูบเบอร์สิได้ไปเพิ่น นี่อีกเครื่องนี่ก็โอ้เครื่องนี่ก็แก่อีกแล้วโอ้ยูทูบเบอร์สิได้สองเครื่องตอนนี้แม่ นี่ แก่แล้วจ้ะพี่น้องสิไป วันที่สามเด้อแพ่ว่าสิไป เที่ยวหา น้องตูนน้องตูนสาวลาวนะจ๊ะเนาะ นี่มันนี่สิมาตัดกล้วยเครื่องนี้เลย ถ้าเบิ่งตอนนั้นก่อนนะจ๊ะเนาะถ้าว่าเพิ่นสุกกับแพ่ว่าก็สิตัดจ้ะ ตัดมืออื่นอันนี้ตัดมือนี้แล้วนี่ ตัดไปฝาก น้อง ส่องยูทูบเบอร์น้องส่อง น้องตูนสาวลาวนะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องไปติดตามน้องเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ น้องตูนสาวลาวจ้ะ กล้องติงกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องอย่าเวียนหน้าเด้อ เขาห่มก่อนอันนี้ก็ต้นมะกอกนะจ๊ะเนาะต้นมะกอกไอ้ส้มตำนะใส่ส้มตำ เขาห่มก่อนหอนแห้งมาไว้ อ๋ออันนั้นก็เครือหนึ่งตัวนะ บ้านขรอย อันมาหารอเบิ้งหัวปีใส่ไปฝากแม่หลวงอ่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแพ่ว่าสิมารีวิวอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะว่าแพ่ว่าเฮ็ดหยังแหน่ แต่ก็สิมาเล่าให้พี่น้องฟังนะจ้ะเนาะว่าก่อนเข้ากรุงเทพเฮ็ดหยังอยู่ไส เฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ มาถือกล่องให้แม่ ถือกล่องให้แม่เอา มาเนี่ยมาถือกล่องให้มันเห็น เอามาเนี่ย จับตรงนี้เอา ให้เห็นหัวเด้อ เอาจับ เห็นเบิดโตเลย ตัดก่อนก็พี่น้อง เรียบร้อย เดี๋ยวก็ตัดต้นนก ไป เอาไปใส่รถเข็น อีกเครือหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวค่อยตัดที่หลังเบิ่งคนก่อนมาคนแก่บ่ อีเลยเดี๋ยวสิไปหาน้องไปเข็น เข็นหลากไปครับไปหลากข้างหลังแหละ หนึ่งเครือนะจ๊ะเนาะ เลดเปี้ยงเลยนี่กลางเที่ยงเลยนี่ตัดพักกันตัดกล้วย เห็นหัวปีก่อนไปเบิ่งหัวปีก่อนพี่น้อง เบิ่งหัวปีก่อนสิตัดไปให้น้องตูน น้องตูนสาวลาวนะจ๊ะเนาะ เนื้อที่อันบ้านแพร่บ้านนี่ก็กว้างอยู่เด้อพี่น้องเด้อกว้างอยู่ เนื้อที่สองไร่สองงานนะจ๊ะเนาะเก้าสิบตารางว่าจ้ะ เอาอันนี้เอออันนี้สุดแล้วพอดีได้หัวน้องตูนได้ได้ประมาณสักสามหัวนี่ละ อันนี้ก็สิตัดไปให้เพิ่นมืออื่นนี่ แทนท่านท่านนี่อยู่นี่หัวปี ไปฝากอันน้องสาว อันน้องสาวน้องส่องน้องตูนสาวลาวนะจ๊ะเนาะ น้องตูนสาวลาวจ้า อันบ่มีหน่วยเกสำคัญบ่มีเก หัวหนึ่งแล้วเห็นหัวหนึ่งแล้ว ได้เดี๋ยวหัวหนึ่งเดี๋ยวน้องตูน เบะเบิ่งบักม่วงไงกัน โอ้ยอันนี้ก็แก่เลยตัวนี่แม่ มื้อแดงยังสิมาเฮ็ดคลิปเก็บอีกจ้ะ นี่ มึงแน่นี่สี่ลูกนี่พี่น้อง สี่ลูกพาเขาสวนคือเก่าจะเบื่อเพ่ว่าได้จะได้จะสิไป จักสิไปไทยหยังให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะอย่าเบื่อสาวเราพาแซ่บเด้อเด้อ ได้หนึ่งหัวแล้ว สิเบิ่งก่อนว่า เอาฝนฝนฝน มานี่ลูกแล้วนี่สุกแล้ว สุกอีกแล้วเครือหนึ่งเนี่ย เบิ่งผ่าน สุกอีกแล้วนี่ สุกอีกแล้วลูกหนึ่ง โอ้ยฟ้าถอนฟ้าถอนมันเหลืองมาแห้งมือยังตัดก็ได้ ได้แล้วหัวปีหัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พุ่นละเอาไว้พุ่นละว่าต้องเอามาเดี๋ยวจังเอาข่อยบอกไปได้รอบหนึงเลยเด้ ว่าว่าจังเดี๋ยวจังเอาจังมาแต่เดี๋ยวข่อยตัด มีอีกหัวหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ มีอีกหัวหนึ่งจ้ะหัวปีแล้วก็พุ่นอีกหัวหนึ่งจ้ะ พี่น้องเห็นบ่น่ะ นั่นจ้ะ น่ะ หัวหนึ่ง โอ้โอ้ แก่แล้วมั้งแต่ว่ามันน้อยมันใหญ่เนาะ เราเรื่องเรื่องอารามเนาะ ขวดเอาไปขายเต็มเลยพี่น้องจ้า โอ้โห ลำพูล้นเบิดเด้อพี่น้อง ลำพูนี่ล้นทิ่มเบิดละ ตากกล้วยจ้ะพี่น้องตากกล้วยไปกิน ตากกล้วยเด้อแพ่ว่าสิเฮ็ดอันคลิปตากเฮ็ดคลิปอันหนึ่งกล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตากอีกก่อน สิหนึ่งเลยสิเอาไปฝากน้อง ชมพู่เบิดเลยเด้อน้องตูนเอ้ย เจ้าสิได้กินบ่บุมันล่วงถิ่มหมดแล้วเพราะว่าบ่ได้ห่อนี่ เหลือซ้ำนี่หนึ่งเหลือสิเก็บแล้วสิเด็บไปให้หรอก กินจักหน่วยสองหน่วยก็ยังไม่แห้งเนาะ มีซ้ำนี่ล่ะเที่ยวล้นปั้นดินไว้เลยจ้ะ ตัวสูงสูงผลบ่ได้กินดอกพี่น้องอันนั้นจับเบิดเลย ไอ้นอนกินเบิดนั่น บ่ได้กินหรอกคนมันเนี่ยล้นลงนี่ ปีนี้บ่ได้กินซ้ำพี่น้องจ้า ได้กินนิดๆหน่อยๆนี่ ให้ใส่ให้เบิ่ง ได้กินนิดๆหน่อยๆ มาสิจงมาให้น้องตูนนะนี่ ต้องน้องตูนสาวร่าวนะจ๊ะเนาะ นี่ ชมพู่จ๋าอ้าวหรือว่ามึงนอนเขา นอนมากิน ชมพู่หน่วยใหญ่หวานหวานกรอบด้วยพี่น้อง เด็ดซะ เด็ดซะ หน่วยใหญ่ๆ ไปล้างก่อน ล้างในกระมัง แห้งก็แห้ง เจ้าอันนั้นอยู่บ่น่ะ น้องซะ คอยดูแล้วว่าเจ้าอีนี่เองที่มาทำให้เขาเน่า แดดคักแดดเนี่ยแต่แดดโอ้ยบ่เดือดหรอกนี่ ตกอีกคือเก่า ตกก็ดีจะบ่ได้หดน้ำเนาะ แหงอันนี้ไปตั้งไว้แม่นะแหงอ่ะ กินไหม พาพี่น้องเบิ่งอันนั้นก่อน เบิ่งบักนาว มันเปียกเลย ล้างมาเดี๋ยว เนี่ยที่ทำงานแพร่ว่าเนี่ยนี่ นอนเผาเป พาพี่น้องเบิ่งกลางเที่ยงเลยจ้ะนี่ เบิ่งนี่ ดอกไม้สวยๆนะคะเนาะ แต่ที่ผ้าเบิ่งอีหยังเนาะไม่แต่ไทยนี่แหละนี่ เพี่ยจุดสำคัญในตรงเนี้ยพี่ เนี่ย เมื่อบักนาวพี่น้องกลางเที่ยงเลยนี่ บักนาว ดกคักดกแน่ได้สิเก็บไปฝากน้องน้ำดกคักดกแน่ปีนี้แต่ว่าดกปีนี้แต่บักนาวถือพี่น้องเอ้ยบักนาวถือคักถือแน่ ดกคักดกแน่จ้ะคน เป็นผุ่มเป็นผัวอยู่ บักนาวดกคักแต่ว่า บักนาวถือ เบิ่งเอาพี่น้องจ้ะ อันนี้ส่วนส้มจ้ะ อันนี้กำลังเพาะอยู่เพาะเบี้ยส่วนส้มจ้ะ ให้เบิ่งบักนาว ให้เบิ่งบักนาวพี่น้องจ้ะ เบิ่งเอาเลยจ้ะเบิ่งบ่บ่บ่ค่อยมีใบเลยพี่น้อง มีแต่หน่วยอ่อยต่อยเลยนี่ มีแต่หน่วยเรียกว่ามีแต่หมากเนาะจ้ะเนาะมีแต่หมากหมากหมากมันหมากนาว ให้เบิ่งเลยจ้ะ เบิ่งเอาเลยจ้ะ ยิ่งต้นนี้นี่พี่น้องเอ้ยจนแบบพุ่น เบิ่งนี่สะอ่อนน้ำข่อยบ่นี่ สะอ่อนน้ำเพว่าบ่จ้ะนี่ หลายคักหลายเนี่ยหลายโพดโพบักโม่บักแตง ต้นหนึ่งประมาณจะมีจักสองร้อยสามร้อยต้นสองร้อยลูกคนละบ่แม่นเบาอันนี้หรอกเพว่าสิเก็บไปเบิ่งประมาณจักร้อยกว่าลูกคนละคือ แต่ละต้นนี่หลายคักหลาย นี่ นี่มีอันนี้พร้อมจ้ะ นี่ละเพว่าตำกล้วยก็มาเอาอยู่เนี่ยจ้ะ ลูกยอนะจ๊ะเนาะไม่ใช่ลูกใหญ่ๆตัวใหญ่ๆบักย่อ บ้านพี่ว่าเอิ้นบักย่อได้จ้ะเด้ออยู่ในลูกยอนะจ๊ะทางนี้ฟังไทยเอิ้นลูกยอนะจ๊ะเนาะ เพิ่นเขาจะสั่งหวานใหม่พี่น้อง สั่งเพว่าก็สิมีโมอยู่ใหม่เพิ่มเลยจ้ะ นี่ เพว่าก็สิมีโมอยู่เพิ่มเลยจ้ะ บ้านแพรว่าติดกับถนนอยู่ในซอยเด้อพี่น้องเด้อ แพรว่าอยู่ตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาจ้ะ นี่เด้ฝนเอ้ย พอยนั่นนะเก็บสมผุมานี่นะ พอดีมาถิ่มอย่างงี้นะ สิว่าจังไหนเด้อ ที่เก็บมาถิ่มมาถุ่มอีพอข่อยเอ้ย คนอันนี้มาแซมกันเป็นไปนี่ ผู้อยากก็อยากสิตายไปเนาะ ผู้อยากก็อยากอยากผู้มีอยากก็กินถิ่มกินทุ่มไปเนาะ เงืดไหลเอาไปใส่น้ำมัน เนี่ยบอกส้มผู บ้างดูบ้างดู ดิ ส้มผูกับต้น
นั่นล่ะอันนั้นมันจะปลูกใหม่
เจ้านะเป็นคนปลูก เจ้าปลูกหรือเพื่อนนั่นปลูก
ลาก็ตอนนั้นปลูก
อืม
ปลูกแต่บ่กี่ต้นที่เหลือละปลูกหมด
คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง สาวลาวพาแซ่บเด้อจ้ะเด้อสาวลาวพาแซ่บจำปาสักเด้อจ้ะเด้อบายบายจุ๊บจุ๊บ